นี้เราได้ภารกิจ
ตามหาหอย
หอยหลากสี คุณชันกำลังหาหอยหลากสีอยู่
เฮ้ยอันนี้
ไหนได้สีอะไรมา
สีขาว
สีขาวอ่ะมารวม ว้าว ภารกิจเราวันนี้ต้องหาตาม น้ำที่มันไหลอย่างนี้นะ
มีอีกแล้ว
เนี่ยน้ำมันไหลๆแบบนี้
นี่
น้ำไม่ลึกเราจะเห็นหอยเล็กๆหลากสี
นี่ เห็นไหมมีอีก
มีสีชมพูสีส้ม
นี่มีอีกนี่ดู
อันนี้สีอะไรคะ
ดูดินี่ ดูดิ
สีเทา สีขาวเจอหอยสีขาว
นี่
ช้อนเจอหอยสีส้มแล้ว นี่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 อุ้ยสีส้ม
ไหน
จริงๆด้วยอ่ะ เปลือกหอยสีส้ม
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย
สีเทา หาอีก หาอีก
เฮ้ยตรงนี้น้ำไหลนะ
เนี่ยเจอสี เหมือนชมพูเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่อะไร
ไหนเจอสีเขียวเหรอ เฮ้ย สีเขียว หอยสีเขียว
ไหนสีชมพู ขอเลือกนี้หน่อย ไม่ใช่
ได้หอยหลากสี ภารกิจเก็บหอยหลากสีของคุณชอน
ดูดีๆหรือเปล่า
ตามเก็บหน้าดู ว้าว ได้สีอะไรมา
ว้าว สีขาว สีน้ำตาลลายลายเนี่ย
อุ๊ย จริงด้วย สวยอะชอน
สีน้ำตาลลายลายเนี่ย
อ่ะ ใส่ ยอดเยี่ยมไปเลย แจ
มีอีกนะ
ม
เหรอ
นะ อุ้ย ว้าว สีส้ม สวยมากเลยอ่ะ
นี่
อันนี้ได้สีอะไรมา
สีชมพู
สีชมพู
โอ้ยสีสายรุ้งนกยูงเลยอ่ะ
เหมือนปีกนกยูงเลย
ใช่
อ่ะ
มีอีกไหม
โอ้โห เยอะมาก
มีอีก มีอีก น้ำไหลน้ำไหล มาช่วยกันหาสิ
ได้จ้า เราได้กีบหอยมาใส่หอยแล้ว อ่ะ เอาไว้ในนี้
มีอีก มันมีอีก ไอ้ตุ๊กแกเลย
ไหนโอ้
เนี่ย
เหมือนลายตุ๊กแก เอาไป
ใส่
รวมไว้ อ้าว สมบัติที่หามาได้ หอยหลากสี สวยงามมาก โอ้โห สุดยอด ความงามของธรรมชาติ ช้อน เราได้เยอะมากเลย ตายตายเยอะมาก
หนูยังไม่
คุณช้อนเก็บอะไรมาได้เยอะเลย
ห
เพียบอะ
อย
หอยสุดยอดของธรรมชาติ เราไปเก็บหอยลวดลายต่างๆมา หลากสีสัน โอ้โห สวยมาก สุดยอด หอยมันตายแล้วเนาะ เหลือแต่เปลือก สุดยอด เราจะทำยังไงกับมันดีที่หอยพวกนี้ คุณฌอน จะทำยังไงกับหอยพวกนี้ดี
เอาไปตกแต่งที่บ้าน
ได้นะ
ทากาวและเอาไปใส่ตรงนั้นอ่ะ
อือฮึ
ทากาวและเอาไปใส่ตรงกำแพง
อ๋อ ตกแต่งลวดลายที่บ้าน
ใช่
โอเค ขออนุญาตธรรมชาตินะครับ ขออนุญาตฌอนเอาไปตกแต่งบ้านให้สวยงาม ขอบคุณธรรมชาติที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สวยงาม ให้เหล่ามนุษย์และทุกสิ่งที่มีชีวิตในโลกใบนี้ เป็นวงเวียนวัฏจักรชีวิต
เอาอีกไหม
ไป
ดูจ้า